สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการส่งออกไฟล์แบบ exe นะครับ ว่าเราจะมีวิธีการทำอย่างไรเมื่อเปิดงานในแบบ exe แล้วให้มันเล่นเต็มจอนะครับ และสามารถที่จะออกจากเกมนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับได้ทำการสร้างปุ่มชื่อว่า btn exit นะครับ ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับในการปิดโปรแกรมนะครับ เราจะต้องเพิ่ม Object นะครับ ที่ชื่อว่า Browser นะครับ คลิกขวา Insert New Object นะครับ แล้วก็เลือก Object Web ที่ชื่อว่า Browser เข้ามาในโปรเจกต์ของเราเสียก่อนนะครับ กดปุ่ม Insert นะครับ เมื่อนำเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะมาใช้คำสั่งกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเราต้องการเปิดขึ้นมาแล้วให้เต็มจอนะครับ เราก็จะมาที่ Add Event นะครับ ไปที่ System นะครับ เลือก On Start of Layout จากนั้นนะครับ Add Action ขึ้นมา แล้วเลือก Browser นะครับ และก็มาที่คำสั่งนะครับ Request Fullscreen ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Center Done นะครับคำสั่งนี้จะทำให้นะครับ เมื่อเราเปิดไฟล์ exe ของเราขึ้นมาแล้วจะทำให้เต็มจอนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราต้องการจะปิดนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่ม btn exit นี้นะครับทำอย่างไรนะครับ เราก็มา add event ไปที่เมาส์ก่อนนะครับ on object click แล้วก็เลือก click to shoot มาเลือกปุ่ม btn exit นะครับ จากนั้นก็ done นะครับ เมื่อเมาส์คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ก็ add action ขึ้นมา เลือก browser นะครับ และเลือก close ตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันก่อนนะครับ run layout ขึ้นมานะครับ จากนั้นถ้าเราปิดตรงนี้นะครับ e menu อ่า event sheet นะครับ ไม่ทำงานนะครับ เราก็มาที่ e menu นะครับ เดี๋ยวรันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อปิดที่ปุ่มนี้ โอเค ปิดเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการนะครับส่งออกให้เป็น exe นะครับ ไปที่เมนูไฟล์ ไปที่ Export Project นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเป็น nw.js นะครับ กดปุ่ม Next นะครับ ในที่นี้จะเอาไปไว้ที่ Desktop นะครับ ชื่อโฟลเดอร์ว่าเกมนะครับ กดปุ่ม Export นะครับ แล้วก็ Export อีกครั้งหนึ่งนะครับ รอสักครู่ให้ Export ให้เรียบร้อยนะครับเมื่อโปรแกรมทำการ Export เรียบร้อยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะไป Open Destination Folder นะครับ ก็คือไปเปิดดูนะครับโฟลเดอร์ที่ทำมาเรียบร้อยแล้วที่เป็น exe นะครับ ในที่นี้นะครับจะเข้าไปที่ Win หกสิบสี่ นะครับ เนื่องจากว่าเครื่องผมเป็นแบบ หกสิบสี่ บิตนะครับ และก็จะรันนะครับหน้าต่างโปรแกรมขึ้นมาชื่อว่า เอ็น ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบแอปพลิเคชันนะครับ ก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อโปรแกรมรันขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเล่นแบบเต็มจอแบบนี้เลยนะครับอ่าโปรแกรมก็จะเล่นแบบเต็มจอ ทีนี้เวลาเรานะครับต้องการจะปิดโปรแกรมนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ นี่คือนะครับตัวอย่างนะครับในการใช้โปรแกรม Construct ทู ทำเป็นไฟล์ exe นะครับ แล้วก็ให้เล่นเต็มจอ และสามารถปิดโปรแกรมได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ